คุณผู้ชมคะเชื่อว่าก่อนหน้านี้สำหรับใครที่ได้ติดตามข่าวสารของหมากปริญนะคะกับณิชาณัฏฐณิชาก็น่าจะได้เห็นเหตุการณ์นะคะที่ทั้งสองคนไปออกงานด้วยกันและมีภาพออกมานะคะว่าทางด้านของณิชาเนี่ยซับหน้าให้กับหมากปริญในงานงานหนึ่งจนกลายเป็นเรื่องราวดราม่านะคะที่มีแฟนคลับบางกลุ่มคุณผู้ชมมองว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมและตำหนินะคะพฤติกรรมของณิชาล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของคิมเบอร์ลี่นะคะภรรยาสุดสวยของหมากปริญก็ไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งพร้อมกับนะคะออกมาให้สัมภาษณ์ทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้ถามถึงประเด็นดังกล่าวนี้ด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้คิมตกใจไม่น้อยที่มีคนคิดแบบนี้ซึ่งค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคิมเบอร์ลี่ก็เผยนะคะว่าเรื่องที่ณิชาซับหน้าหมากคนรู้ใช่ไหมว่าหมากแต่งงานแล้วคิมเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรที่ณิชาซับหน้าให้นะคะกลับมองว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเธอเนี่ยก็มีการซับหน้าให้เพื่อนๆที่ทำงานด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นนะคะคือช่างแต่งหน้าเข้ามาดูแลไม่ได้และมีอะไรติดที่หน้าด้วยก็เป็นเรื่องปกติมากเลยคิมสงสัยนะคะณิชาโดนหนักขนาดนั้นเลยหรืออยากให้ทุกคนไปดูหนังแล้วไปอินในเรื่องที่ดูดีกว่านะคะคิมเนี่ยคิดว่าเรื่องของเธอกับหมากมันชัดเจนมากๆเลยและณิชาคงไม่ได้มีความตั้งใจจะทำอะไรแบบที่หลายคนคิดหรอกหมากเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้คิมฟังนะคะแต่มีผู้หวังดีแท็กมาให้คิมเยอะเลยแต่เธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของคิมเบอร์ลี่นะคะได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าของสามีอย่างหมากปริญก่อนหน้านี้ที่ทางด้านฝ่ายของณิชาได้มีการซับหน้าให้กับหมากคุณผู้ชมซึ่งก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายบางก็มีการบอกนะคะว่าคิมเนี่ยน่ารักไม่ไว้ใจคนอื่นไม่แปลกนะคะแต่เขาไว้ใจคนของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบางก็มีการบอกต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าคนเรามีสองประเภทนะคะคือหวังดีจริงๆกับหวังดีให้บ้านแตกหวังดีแบบใดนะคะหวังดีให้บ้านแตกบางก็บอกต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าคำตอบนะคะถือเป็นการให้เกียรติสามีที่ดีมากค่ะหมากรักคิมคนเดียวค่ะคิดมากนะคะหมากข้างรักขนาดนั้นคนก็อยู่กันเยอะนี่ไม่ได้ไปทำกันที่ลับๆถ้าดูในคลิปนะคะคือหมากเอ่ยปากยื่นกระดาษให้ณิชาช่วยเช็ดให้ซึ่งก็ต้องบอกแหละคุณผู้ชมว่าชาวเน็ตนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมายภายหลังจากที่คิมเบอร์ลี่นะคะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องประเด็นดราม่าของสามีก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของการซับหน้านะคะระหว่างณิชากับหมากปริญคุณผู้ชมเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าตัวของคิมเบอร์ลี่เองเนี่ยเธอก็บอกแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าตัวของคิมเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะที่ณิชาซับหน้าให้เพราะตัวเธอเองกลับมองว่าเป็นการช่วยเหลือนะคะเพื่อนร่วมงานเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคิมก็มีการซับหน้าให้เพื่อนๆที่ทำงานด้วยก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ชัดคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะของเพื่อนร่วมงานกันก็เท่านั้นเองค่ะ